วันนี้ก็อยากจะบอกความในใจสามปี นะครับ ที่จะครบรอบวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ของคดีน้องแตงโมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเต้มงคลกิตนะสุสินธารานนท์เนี่ยนะครับ เราก็อยากจะบอกความจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาสามปีเนี่ยนะครับ เต้มงคลกิตนะครับเป็นคนที่กระทำต่อผมเนี่ยมาตลอดเวลาสามปีที่ผ่านมานะ ก็อยากจะบอกว่า ในในตอนที่ผมเนี่ยได้มีการฟ้องคนบนเรือห้าคนในคดีข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของฆาตกรรมอำพรางที่ศาลจังหวัดนนทบุรีนะครับ แล้วก็ได้รับมอบอำนาจจากคุณแม่นะมาโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ ผมเนี่ยได้ไปยื่นฟ้องเรียบร้อยนะครับนะ หลังจากที่เรายื่นฟ้องเสร็จปั๊บเนี่ยในช่วงเย็นดังกล่าวเนี่ย เต้มงคลกิจเนี่ยได้โทรหาผมแล้วก็จวกผมอย่างหนักนะครับว่า ไปฟ้องเนี่ยนะครับ ไม่มีการแจ้งคุณแม่ให้ทราบจริงๆเราแจ้งคุณแม่ให้ทราบแล้วนะครับแล้วก็ได้นำหลักฐานเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการฆาตกรรมเนี่ยเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยไปให้คุณแม่ดูแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเต้เนี่ยก็ไปยุยงคุณแม่นะครับให้มีการ ถอนฟ้องโดยการอ้างว่าเดี๋ยวถ้าผมฟ้องไปเนี่ยคุณแม่จะถูกฟ้องกลับนะครับแล้วก็ทำให้คุณแม่เนี่ยต้องติดคุกอะไรเงี้ยนะครับซึ่งคุณแม่ก็ได้หลงเชื่อแล้วก็มีการมาถอนฟ้อง ในขณะนั้นนะครับ ต่อมาอีกนะครับหลังจากที่ ที่มีการกระทำกับผมเนี่ยนะครับเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมก็ได้เก็บเอาไว้เนาะเก็บเอาไว้คือได้ได้ได้แต่เก็บความอดทนเอาไว้นะครับ จนกระทั่งเนี่ยนะครับ ลูกน้องของเต้มงคลกิจเนี่ยก็ถูกฟ้องในคดีที่ผมถูกยี่สิบเอ็ดตำรวจฟ้องมานะ ผมก็มีคนที่รับผิดชอบนะครับในการที่ลูกน้องของเต้ถูกฟ้อง เราก็ได้มีการจ้างทนายความมาว่าความให้แล้วก็เสียค่าใช้จ่ายจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับลูกน้องเต้มงคลกิจแล้วก็สามารถนะครับทำให้ศาลยกฟ้องได้นะครับ นะซึ่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ต่อมาอีกนะครับ เต้มงคลกิจเนี่ยนะครับก็ไปร่วมกับสสกายนะสสกายเนี่ยนะครับ ก็ไปหลอกนะครับคนจีนโดยเอาชื่อผมเนี่ยไปอ้างนะครับนะตามประจำวันนี้เลยนะครับตามประจำวันที่ผมเอามาให้ดูเลยครับว่า สสเต้เนี่ยนะครับในขณะนั้นเนี่ยร่วมกับสสกายนะครับ ไปทำการหลอกลวงนักธุรกิจชาวจีนที่ทำของผิดกฎหมายคือของหนีภาษีนะครับ แล้วก็เอาชื่อผมเนี่ยนะครับไปเรียกเงินคนจีนจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านบาทนะครับนะ แล้วก็จะแบ่งกันยังไงเนี่ยผมไม่ทราบนะแต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราได้มีการ ได้ฟังอาจารย์เดชาไลฟ์สดแล้วก็มีการพาดพิงว่าเต้มงคลกิจเนี่ยไปร้องต่ออาจารย์เดชาเนาะแล้วนำคนจีนไปร้องเนี่ยนะครับว่าผมเนี่ยมีการเรียกเงินจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านบาทนะครับ แล้วก็ ผมก็ได้มีการจับกุมคนจีนเนี่ยหลายครั้งนะครับแล้วก็ได้มีการเจอกันดังนั้นคนจีนเล่าให้ฟังว่าได้มีการมอบเงินจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านบาทมาให้สสกายร่วมกับสสเต้จริงนะแต่โดยมีการอ้างว่าผมเนี่ยจะมาดูแลผมเพื่อให้ผมเนี่ยปิดปากไม่ให้มีการไลฟ์สดแล้วก็ไม่ให้มีการจับกุมคนจีนต่อไปนะผมก็เลยได้ให้คนจีนเนี่ยไปลงประจำวันไว้ที่สภ.พระแดงนะครับนะ เนี่ยตามเอกสารเลยตามประจำวันนี้เลยนะครับ โดยมีรูปของคุณจีนพาสปอร์ตที่มียืนยันนะครับว่า ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการเรียกเงินจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านบาทนะครับหรือ หก ล้านบาทตามที่อาจารย์เดชาได้มีการไลฟ์สดซึ่งคดีเนี้ยผมก็ได้มีการฟ้องอาจารย์เดชาที่ศาลสมุทรปราการแล้วอาจารย์เดชาก็ได้เข้าใจแล้วว่าเออไม่ได้เป็นจริงก็ได้มีการขอโทษผมก็ถอนฟ้องให้นะครับ ต่อมาอีกนะครับ ต่อมาอีกเนี่ย เห็นสสเต้เนี่ยออกมาอีกว่าให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่ามีพยานหลักฐานใหม่ที่เป็นกล้องวงจรปิดเนาะที่ได้มาจากกรมทางหลวงชนบทนะครับผมก็ได้เห็นแล้วล่ะครับว่ากล้องใต้สะพานสังฮีเนี่ยมันเป็นกล้องอันเดียวกับเมื่อเราเมื่อเมื่อสามปีที่ผ่านมาเราได้มาแล้วแล้วเราเราได้ให้เอกราชนามโพกินเนี่ย ดำเนินการส่งไปให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับแล้วก็เป็นหลักฐานที่สามารถยืนยันได้ว่ามี คนบนเรืออยู่เพียงแค่ห้าคนไม่ใช่หกคนนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นหลักฐานใหม่ก็เป็นหลักฐานที่เราเคยได้มีการยื่นต่อกรมสอบสวนพิเศษในในตอนแรกไปแล้วที่มีการสอบปากคำสี่คน ผมเองก็ได้มีการขอกล้องวงจรปิดจากเต้กับลูกน้องเต้เนี่ยนะครับหลังจากที่คดียี่สิบเอ็ดตำรวจเนี่ยฟ้องเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็ได้รับการปฏิเสธจากสสเต้ไม่ให้นะครับนะ แล้วก็ต่อมาอีกนะครับ กรณีที่เราได้มีการพูดคุยกับคุณหมอธวัชชัยเต้ได้มีการโทรหาบังแจ็คนะครับบอกบังแจ็คเนี่ยนะครับอย่ามอบโทรศัพท์ของน้องแตงโมให้กับคุณหมอธวัชชัยหรือบ้านพระอาทิตย์หรือทางผมนะครับเพราะว่าบอกว่าจะเอาถ้าให้มาแล้วเนี่ยทางพวกผมเนี่ยจะไปเรียกเงินนะกับกลุ่มคนบนเรือหรือบุคคลต่างๆนะครับอันนี้มันก็เป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงแล้วก็มีคลิปเสียงด้วยนะครับที่บังแจ็คได้อัดเอาไว้ระหว่างเต้กับทางบังแจ็คนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับเต้เนี่ยยังมีการปล่อยข่าวถึงนะครับผู้ใหญ่ในระดับประเทศนะครับในทางที่เสียหายด้วยก็มีคลิปที่บังแจ็คเนี่ยได้เปิดให้ผมฟังเมื่อคืนนี้นะครับ ผมก็อยากจะบอกว่าขณะนี้เต้ได้มีการออกสื่อมวลชนว่าตำรวจทำคดีเนี้ยนะครับ ทำด้วยความเร่งรีบนะครับจึงไม่มีความผิดตามกฎหมายซึ่งมันสวนทางกับทางเราที่เรากำลังทำคดีนี้กับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตประพฤติมิชอบในวงราชการนะครับที่เราได้มีการร้องต่อ DSI ด้วยว่ามีการบิดเบือน กระบวนการยุติธรรมนะครับในคดีนี้ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เต้เนี่ยนะครับได้มีการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนและได้มีการหาแสงต่างๆนานาตลอดเวลาสามปีที่ผ่านมาเนี่ยผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้คดีเราเกิดความเสียหายจึงมีมติกันนะที่ประชุมเมื่อเช้านี้ซึ่งอาสุทธิลิ่มทองกุลได้ประกาศต่อสื่อมวลชนไปแล้วว่า ไม่มีให้เต้ให้ไม่ไม่มีทางให้เต้มงคลกิจนะครับเข้ามาที่บ้านพระอาทิตย์เด็ดขาดรวมทั้งคุณแม่น้องแตงโมด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ พวกเราเนี่ยได้รวบรวมหลักฐานมาสามปีแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการทำงานมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เราทำมาด้วยด้วยการรวบรวมพยานหลักฐานของเราเองและขณะนี้นะครับ เราจะมีการส่งมอบโทรศัพท์มือถือน้องแตงโมนะครับให้กับกรมสอบสวนพิเศษนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับนะในเวลาประมาณตีสองไม่เกินตีสองนะครับซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเราจะแจ้งสื่อมวลชนให้ทราบแล้วก็ไปเป็นสักขีพยานด้วยกันที่สนามบินนะครับในการส่งมอบโทรศัพท์มือถือน้องแตงโมให้กับกรมสอบสวนพิเศษเนี่ยซึ่งบอกได้เลยว่าในโทรศัพท์ของน้องแตงโมเนี่ย มีคนดังๆมีนักการเมืองมีใครต่อใครนะครับโทรหาจำนวนมากนะครับแล้วก็มีไฟล์คลิปเสียงมี แชทไลน์ต่างๆจำนวนมากนะครับที่ที่เราได้เห็นแล้วนะครับมีทั้งพิธีกรชื่อดังด้วยโทรหาน้องแตงโมในเวลาสี่ในเวลาสี่ทุ่มนะครับสี่ทุ่มเศษๆนะที่คุณรู้ได้ไงว่าน้องแตงโมเนี่ยตกเรือตอนสี่ทุ่มเศษๆก่อนที่ตำรวจแถลงข่าวว่าตกในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบจุดหนึ่งศูนย์ นะครับกติก ได้โทรหาน้องแตงโมในเวลา ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ นะครับเดี๋ยวผมมีหลักฐานให้ดูนะ ว่าทำไมอยู่บนเรือด้วยกันห้าคน นะรวมทั้งหมดหกคนเนี่ยทำไมคุณต้องโทรหาน้องแตงโมในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีกติกนะครับนะ เนี่ยมันมีหลักฐานอะไรมากมายมีทั้งนักการเมืองนะครับนะเกี่ยวข้องมีอะไรต่างๆมีทั้งตำรวจโทรหาอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยว ทุกคนจะได้ทราบความจริงนะครับอีกไม่กี่วันนี้นะครับผมจะให้อาจารย์ปานเทพเป็นผู้เผยแพร่นะครับข้อมูลต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนให้ทราบนะครับ
สอบถามค่ะแล้วโทรศัพท์ทำไมถึงเก็บไว้ที่บางแจ๊ก
ให้เป็นคนส่งมอบให้กับทางบางแจ๊ก
แล้วบางแจ๊กได้ติดต่อมาทำไมถึงบางแจ๊กถึงไม่มอบให้ตั้งแต่แรกตอนสามปีที่แล้วคะ
เนื่องจากคดีเนี้ยเป็นคดีที่ต้องบอกว่าในขณะนั้นน่ะนะครับไม่มีใครเชื่อหลักฐานของบางแจ๊กด้วยนะครับนะแล้วก็ไม่มีใครเชื่อผมด้วยนะต้องบอกเลยว่าไม่มีใครเชื่อเรานะครับทุกคนก็เชื่อแต่คนบนเรือเชื่อกับตำรวจนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีคุณอาทั้งหลายแหล่นะครับที่อยู่เบื้องหลังที่เป็นอดีตตำรวจเนี่ยนะครับเราก็มีหลักฐานอยู่แล้วว่าเขามีความสนิทสนมกับกับบ้านของคุณแซนนะอันนี้เรามีภาพหลักฐานอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงว่าไม่มีหลักฐานนะครับ
แล้วตำรวจไม่พยายามที่จะตรวจสอบโทรศัพท์นะคะเพราะว่าก็เป็นหลักฐานสำคัญ
ตำรวจเนี่ยมีการตรวจสอบห้าคนเรามีรายชื่อของตำรวจที่ตรวจสอบคดีน้องแตงโมแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่เอาอยู่ในสำนวนของคดีน้องแตงโมที่ศาลจังหวัดนนทบุรี แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าขณะนี้ เราได้รับการประสานจากหน่วยงานราชการประสานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับข้อมูลต่างๆเนี่ย เดี๋ยวจะปรากฏชัดนะครับว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้างมีกระบวนการอะไรเกี่ยวข้องบ้างมีตำรวจคนไหนโทรศัพท์หาคนบนเรือมีอะไรต่างๆเดี๋ยวเราจะมีหมดครับนะจะรออีกไม่นานนะครับไม่เกินผมว่าไม่เกินสิ้นเดือนนี้ด้านทุกคนจะได้เห็นความจริงอะไรอีกมาก
สรุปว่างานนี้กลายเป็นว่าคุณหมอธวัชชัยบินไปอเมริกาเพื่อไปเจอบังแจ็คและเอาโทรศัพท์กลับมาแทนที่จะให้เจ้าหน้าที่เป็นคนไปเอาใช่ไหมคะ
มันอย่างนี้ครับขั้นตอนของกระบวนการเนี่ยในการที่จะต้องเอาเอาเจ้าที่เนี่ยไปรับที่อเมริกา
ค่ะ
เนาะ กับการที่เราให้คุณหมอธวัชชัยเนี่ยไปรับมา
อืม
แล้วก็มาส่งมอบกันที่สนามบินเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นเรื่องของ ประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายของงบประมาณของกรมสอบสวนพิเศษแล้วก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าที่ของกรมสอบสวนพิเศษด้วยที่ไม่ต้องเสียเวลาขออนุมัติขอค่าใช้จ่ายเดินทางอะไรต่างๆเรายอมให้คุณหมอเนี่ยออกค่าใช้จ่ายส่วนตัวไปรับแล้วก็เอามาส่งมอบกันภายในภายในสัปดาห์นี้นะครับ
พอจะบอกค่าใช้จ่ายได้ไหมคะคุณหมอออกไปเท่าไหร่ในการไปเอาโทรศัพท์
ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าคุณหมอไปไปอเมริกาค่าค่าเครื่องบินเท่าไหร่ผมไม่ทราบเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวคนเนี้ยคุณหมอจะส่งเที่ยวบินมาให้แล้วก็ผมอาจารย์ปันเทพแล้วก็เจ้าที่ DSI ก็จะไปรับที่สนามบินนะครับ
แล้วมันไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจหรอคะที่จะต้องเข้าไปเอาทำไมถึงต้องเป็นบังแจ็คที่จะต้องเอามาให้หรือต้องเป็นคุณหมอธวัชชัยที่ต้องไปเอาเอง มันไม่ใช่หน้าที่หรอคะเพราะว่ามันสำคัญ
มันไม่ใช่ครับคือตอนนี้เป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกต้องเข้าใจก่อนว่าเหมือนผมเนี่ย ทางเจ้าที่เนี่ยที่จะมาจำลองเรือเนี่ยนะครับ เราก็มีหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับเจ้าที่ในการทำให้รวดเร็วขึ้นแล้วก็ทำให้งบประมาณของหลวงเนี่ยก็ประหยัดไปโดยพวกเราเนี่ยนะครับรับอาสาในการสนับสนุนเรือในการจำลองอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่เป็นครั้งต่อไปเนี่ยวันที่สิบเจ็ดเนี่ยจะเป็นการดำเนินการทางด้านของ DSI เป็นเป็นเจ้าภาพนะครับเรามีหน้าที่เพียงแค่ประสานเรื่องเรือให้นะครับในการมาจำลอง
จริงๆ ถือที่มันเป็นหลักฐานสำคัญ ไปเก็บไว้ที่ใครคนหนึ่ง
แต่เราก็ต้องยืนยันว่าหลักฐานมือถือนั้นน่ะเป็นหลักฐานสำคัญที่วันนี้พิสูจน์แล้วว่ามันเป็นหลักฐานที่คุณแม่มอบให้ไปจริงแล้วก็ข้อมูลทั้งหมดก็ยังอยู่จริงโดยที่ไม่ได้มีการทำลายหลักฐานคุณหมอธวัชชัยไปเนี่ยก็ไม่ได้แตะต้องโทรศัพท์มือถือนะครับ นะให้ให้บางแจ็คเปิดให้ดูนะครับซึ่งเมื่อคืนมีการไลฟ์สดอยู่แล้วนะครับในเวลาเที่ยงคืนเนาะนั่นแหละก็ให้เห็นอยู่แล้วว่าการดำเนินการต่างๆคุณหมอจะไม่มีทางแตะต้องโทรศัพท์เลยนะครับ
แสดงว่าข้อมูลที่อยู่ในโทรศัพท์มือถืออาจจะเป็นข้อมูลใหม่ที่นำไปสู่การรื้อคดีได้ไหมคะ
มันเป็นหลักฐานสำคัญทั้งนั้นครับว่ามีนักการเมืองคนไหนโทรหาแตงโมบ้างมีตำรวจคนไหนโทรหาแตงโมบ้างมีพิธีกรคนดังคนไหนโทรหาแตงโมในเวลาไหนมีแชทไลน์คุยกันนะครับเรื่องของอย่างที่ผมบอกครับว่ามีคนบนเรือเกี่ยวข้องยังไงอะไรต่างๆเหล่านี้มันจะมีมันจะมีมากครับอ่าเท่าที่คุยกันเมื่อคืนเนี่ยนะครับ เฉพาะไฟล์ต่างๆพวกนี้มีเป็นหมื่นนะครับมีเป็นหมื่นมือเป็นหมื่นไฟล์นะในมือถือน้องแตงโมนะครับ
ที่เขาเอาโทรศัพท์ไปอเมริกาตอนแรกที่เราไปตรวจสอบ มันมีผลดีหรือได้ผลอะไรกลับมา
คืออย่างนี้ครับที่อเมริกาเนี่ยมันจะมีศูนย์ของ ศูนย์พวกเนี้ยข้อมูลโทรศัพท์มือถือนะเขาให้ไปกู้ นะครับทีนี้เนี่ยมันเป็นการกู้โดยบางแจ๊ก แต่มันก็เดี๋ยวก็มีข้ออ้างข้อ ต่อข้อต่อเถียงอันการที่เราส่งมาให้ทาง DSI เนี่ยนะครับ แล้ว DSI จะต้องบินไปอเมริกาเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของ DSI แล้วมันก็คือเราก็เราก็มีการส่งมอบโทรศัพท์มือถือให้ให้ DSI ไปแล้วส่วน DSI เข้าไปกู้แล้วจะใช้ทางไทยหรือว่าจะใช้ทางต่างประเทศเนี่ยก็เป็นดุลพินิจของพนักงาน กรมสอบสวนคดีพิเศษที่ที่จะเป็นคนที่ทำดำเนินการต่อ
ทางเราได้ backup ข้อมูลโทรศัพท์ของคุณแตงโมไว้เองไหมคะเผื่อมีการแทรกแซงจากเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยค่ะ
อ๋อมีมีเรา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 สำรองไว้อยู่ครับ
โอเค
เราสำรองไว้เราสำรองไว้สองสองชุดครับ
เผื่อว่า DSI เอาไปแล้วมันเกิดการแทรกแซงอะไรกันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือคือเรายืนยันว่าชุดนี้ไม่มีใครแทรกแซงได้ครับผมเองผมไปคุยกับผู้ใหญ่ของของคดีนี้มาแล้วนะครับแล้วก็ เรียกทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาแล้วนะครับยืนยันว่าไม่มีการแทรกแซงนะครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับยืนยันนะครับต่อหน้าผมยืนยันต่อหน้าอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษแล้วก็ยืนยันต่อชุดคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับ ไม่ว่าใครเข้ามาแทรกแซงให้แจ้งได้เลยนะครับแจ้งให้เราทราบนะครับแล้วให้เราสามารถเปิดเผยคนที่มาแทรกแซงได้เลยนะครับอย่างที่เราเคยให้อาจารย์ประเทศเปิดเผยนะครับถึงข้าราชการคนหนึ่งที่เขาไปแทรกแซงตอนแรกนะครับแล้วต่อมารัฐมนตรีก็เรียกมาแล้วก็ได้อนุญาตให้เราเปิดเผยได้นะครับก็ตั้งแต่นั้นมาก็ก็หยุดการแทรกแซงนะครับไม่มีใครแทรกแซงได้อีกต่อไป
แล้วอย่างเรื่องเมื่อวานที่อาจารย์ปาน
มันเกี่ยวข้อง อะไรที่เป็นสงสัย เรามีหน้าที่ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ให้ให้สิ้นสงสัยอยู่แล้วส่วนประเด็นต่างๆเหล่านี้ทุกคนเดี๋ยวก็ต้องเข้าสู่กระบวนการสอบสวนทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเสี่ยสมพงษ์ก็ต้องถูก ดี เอส ไอ เรียกไปสอบสวน ไม่ว่าจะเป็นเหมือนคนอ่ะทุกคนอ่ะเหมือนคุณหนุ่มกรรชัยก็ต้องถูกเรียกไปสอบสอบปากคำเหมือนกันแต่สอบในฐานะพยานนะครับไม่ใช่สอบในฐานะผู้ต้องหาต้องเข้าใจก่อนแม้กระทั่งเจ้าก๊อฟลูกชายของกิติรอดบางยางก็ต้องถูกเรียกไปเหมือนกันนะครับซึ่งได้มีการออกหมายเรียกไปแล้วนะครับ
แต่ว่ารายชื่อที่ DSI ออกมาเนี่ยยังไม่มีรายชื่อเสี่ยสมพงษ์เลย
ก็เดี๋ยวเขาต้องดำเนินการต่อครับนะมันไม่ใช่แค่นี้เพราะว่าเดี๋ยววันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเนี่ยจะมีการ ทำการทดสอบเรื่องของ จี พี เอส เรือแล้วก็สภาพภูมิศาสตร์ของของแม่น้ำเจ้าพระยาในคืนวันที่เกิดเหตุนะครับโดยใช้ จี พี เอส เนี่ยของจริงนะครับมามาติดตั้งแล้วก็ให้เดินตาม จี พี เอส ในวันที่เกิดเหตุเลยนะครับแล้วเราก็ใช้เครื่องมือเลเซอร์สแกนเนี่ยเข้ามาเข้ามาดำเนินการตรวจสอบนะครับทุกอย่างโดยหน่วยงานของรัฐเช่นเดียวกันก็จะมาเราก็จะมาเป็นเจ้าภาพร่วมกันทั้งหมดครับ
อย่างเมื่อวานอาจารย์ปานเทพบอกว่าทนายเดชาติดต่อพี่อัดมาเพื่อจะไปขอขมาคุณสนธิอันนี้จริงหรือเท็จยังไงคะ
คืออย่างนี้คือคืออะไรที่มันเป็นการที่ คุยกันได้เนาะ เราก็อยากให้คุยแต่เมื่อเมื่ออาสนธิเขายังยืนยันเจตนารมณ์ที่อาจารย์เดชาได้มีการพูดง่ายในการไลฟ์สดกล่าวหาแกเรื่องทุจริตเนาะอันนี้อาจารย์เดชาก็ต้องรับผิดชอบผมก็ได้เพียงแค่บอกแค่นั้นเองส่วนอาสนธิจะตัดสินยังไงเป็นเรื่องของอาสนธิเพราะว่าเราก็ได้ทำแค่เป็นสื่อเป็นสื่อกลางให้แค่นั้นเองนะครับ หลายๆเรื่องเนี่ยคือผมก็ไม่เคยที่จะต้องไปอาฆาตพยาบาทใครเนาะแต่ถ้ามันคุยกันได้ก็คุยถ้าขอโทษกันได้ก็ขอโทษกันไปแต่ถ้าเมื่ออาสนธิเขายืนยันว่ายังยืนยันที่จะใช้กฎหมายในการพิสูจน์ความจริงเนี่ย อาจารย์เดชาก็มีหน้าที่ต้องไปแก้ในในในศาลเอาแล้วกัน นะครับผมว่าทำหน้าที่ให้ให้ฐานะที่ที่เป็นเพื่อนกันนะครับตรงนี้
มันมันมันเป็นมันเป็นขบวนการไหมหรือว่าเป็นแค่
ไอ้นี่เป็นกระบวนการ
หมายถึงว่าเรื่องของภาพลับเนี่ยค่ะเป็นขบวนการ
ไม่ไม่เรื่องของแตงโมเนี่ยเป็นกระบวนการ
อ๋อ
คือเขาจงใจให้เสียชีวิตหรือว่ามันไปพลาด
มันมันเป็นเป็นความที่มันไม่ได้ตั้งใจตั้งใจจะฆ่าหรอกเอาง่าย
อืม
มันเป็นการบันดาลโทสะที่แบบขัดขืนอ่ะ
อ๋อ
อืมอืม
ไม่ได้ว่าเจตนาที่จะฆ่า
แล้วก็เลยพลั้งมือสุดท้ายก็เลยต้อง
ก็เลยพลั้งมือแล้วก็สุดท้ายก็เลยต้องต้องเลยตามเลย ก็อย่างที่ผมเรียนนะว่าคนสองคนยืนหัวเรือด้วยกันเนี่ยตั้งห้าสิบเอ็ดนาทีเนี่ย
อืม
แล้วคุณยืนกันคุยทำไมแล้วคุณไม่เมื่อยเหรอ
ใช่
ทำไมคุณไม่นั่งในเรือคุยกันนะทำไมคุณต้องมายืนหัวเรือสองคนผู้หญิงกับชายยืนตั้งห้าสิบเอ็ดนาทีอ่ะ
ดื่มกันมาด้วยอะไรด้วยมันก็โอ้โหเมาตาย
มันไม่แปลกเหรอ ถูกไหมมัน
ดื่มเปล่า
มันก็ต้อง อะ
เขาบอกว่าปลอบใจกัน
ไม่ดื่มดื่มอะไร ยืนคุยกัน หัวเรือแล้วเขาบอกว่าเป็น แตงโมกับปออย่างเงี้ยมันใช่เหรอก็แตงโมมันไม่ได้อยู่บนเรือแล้ว ถูกไหมล่ะเออมันก็โกหกแล้วไง แล้วคุณยืนอะไรคุยกันตั้งสองคนตั้งห้าสิบเอ็ดนาทีอ่ะผมถามหน่อย มันแปลกไหมคนเรามันนั่งคุยก็ได้ในเรือ
เขารับลม
เพราะอะไรอ่ะเออทำไมคุณต้องกระซิบกระซาบมาสองคนถูกไหม
เขารับลมหรือเปล่า
อะ
เขาเขาบอกว่ารับลมหรือเปล่าครับ
เออรับลมเหรอรับลมตั้งห้าสิบเอ็ดนาทีเนาะไม่เมื่อยเลยอ่ะนั่งเรือ
เอออืม
ถึงแม้ถึงแม้ว่าอยู่ทีมเดียวกันในตอนแรกก็พยายามขัดขวาง
เมื่อก่อนก็เหมือนช่วยกันนะนะช่วยทำช่วยกันคนละไม้ละมือใช่ไหม
คือคือตอนแรกเขาก็ตอนแรกเราก็เข้าใจว่าเขาจะเขาเอากล้องวงจรปิดให้เรามาเพื่อ
ช่วย
อืม
เจตนาในการช่วยน้องแตงโมแต่พอเราไปฟ้องคนบนเรือเนี่ยเราจึงเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เลยเว้ย
อืม อืม
อะไรวะเราไปขัดใจเขาหรือเปล่าหรือไปขัดผลประโยชน์เขาหรือเปล่าหรือว่าไปไปทำให้เขาหมดแสงหรือเปล่า
ช่วยไม่จริงความหมายพี่ใช่ไหม
เออสุดท้ายเขามาขัดขวางเราเลยว่าผมเนี่ยไปฟ้องเนี่ยโดยที่คุณแม่เนี่ยไม่รับรู้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่จะถูกฟ้องกลับนะแล้วให้คุณแม่มาถอนฟ้องผมอย่างเงี้ยแล้วผมถามว่าหมายถึงไง อ่าแล้วแล้วผมก็ใช้หลักฐานเมื่อที่ผมใช้ในคดีที่ศาลอาญา พยานชุดเดียวกันนะครับ
ครับ
ทุกอย่างเหมือนกันหมดแล้วถ้าตอนนั้นไม่ไม่คัดค้านผมป่านนี้คนบนเรือก็เป็นผู้ต้องหาในคดีในคดีอีกคดีนึงแล้วไม่ใช่ไม่ใช่คดีประมาทแล้วถูกไหมมันอาจจะเป็นคดีประมาทของอัยการมาร่วมกับคดีผมก็ได้มารวมกัน มันก็เป็นคดีคดีหลักของอัยการกับคดีรองของผม ซึ่งมันก็จะเป็นสองข้อหาถูกไหมล่ะอ่ามันก็ให้ศาลพิจารณาเอาถูกไหมอ่าซึ่งศาลได้มีการนัดไต่สวนแล้วถ้าคุณไม่ถอนฟ้องผมอ่ะวันนี้มันก็เอาตัวนั้นมาใช้มันก็จะเป็นการที่ว่า มีหมอธวัชชัยมีพี่ไทยกันวันนี้มี หมอสุรรงค์
ช่วยไม่จริงใช่ไหมมีช่วยไม่จริงอ่ะพูดง่ายๆอืม
ใช่อ่าแล้วทำไมวันนี้คุณเพิ่งออกมาล่ะ ผ่านมาสามปีพวกผมทำกันจนทั้ง สื่อมวลชนให้ความสนใจหมดแล้ว